สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเก็บดอกโบตันนะคะ เอาไป ทำ ดอกไม้แห้งกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บดอกโบตันกันค่ะ เลือกเอาดอกที่มันสวยๆที่สุดนะคะ ดอกนี้ ดอกนี้จะใช้ได้นะคะ อ่า เราก็จะเอาดอกนี้นะคะ โอ้ มีมดด้วย น่าจะเป็นดอกที่สมบูรณ์ที่สุด เดี๋ยวรู้สึกว่า ทรายเราจะน้อยเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาใส่กระปุกตัวนี้ โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ปิดไปก่อน ค่ะ นี่ก็คือดอกพีโอนี่นะคะ ที่เราทำการอบแห้งเสร็จแล้วนะ ผ่านไปสองอาทิตย์นะคะ เราก็จะได้ดอกพีโอนี่แห้งแบบนี้ เอาไว้ใช้งานนะคะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนดอกพีโอนี่สีแดงนะคะ แอดมินทำไม่ทันจริงๆนะ เพราะว่ามี ซิลิก้าทรายเนี่ยจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้ดอกดอกเขาก็ร่วงไปละสีแดงนะ ทำทันแค่สีขาวเอาไว้ ปีหน้าเราค่อยมาทำดอกพีโอนี่นะคะ สีอบแห้งดอกพีโอนี่สีแดงกันค่ะ